Jesse James ศาสดารถสร้างมือ เราขยับมาแกะเกาชีวิตของสิงห์นักบิดชั้นครู ที่เหล่าสาวกเวิลด์ไวด์นั้นพิสมัยอยู่บนห่วงโซ่คัสตอมไบค์ปฐมบทพอสังเขปกับปูมของกูรู ที่พลิกผันจากจราชนสุดขั้วสู่อาร์ติสท่อเหล็กที่มีลายเซ็นของตัวเอง เจสซี่ เกรกอรี เจมส์ ลืมตามาดูโลกเมื่อ 19 เมษายน 1969 ที่ลองบีชสหรัฐอเมริกา สร้างชื่อเสียงและโด่งดังในฐานะนักสร้างรถจักรยานยนต์ รถยนต์ และรั้งตำแหน่งเจ้าของบริษัท CEO Austin Speed Shop และ West Coast Chopper แถมยังพ่วงเอานักแสดงนำแนวผาดโผนในรายการเรียลิตี้ทางช่อง Spike TV ของตัวเอง ซึ่งใช้ชื่อสยองสยองว่า Jesse James is a Dead Man หรือเจมส์ตายไปแล้ว รวมถึง Monster Garage รายการโชว์ทักษะทางเมคานิกสร้างรถ Hot Rod เรตติ้งยอดนิยม เป็นทีมข้อมูล นักพากย์ในสารคดีชุด Motorcycle Mania ทางช่อง Discovery Channel และยังได้โลดแล่นในรูปแบบการ์ตูนแอนิเมชันเกมชื่อดังอย่าง Tony Hawk Underground 2 ด้วยร่างกายที่กำยำล่ำสันจากอดีตนักอเมริกันฟุตบอลของมหาวิทยาลัย Jesse James ทำมาหากินในฐานะบอดี้การ์ดของวงการฮาร์ดคอร์ชื่อดังอย่าง Danzig และ Slayer รวมถึง Soundgarden ก่อนที่จะผันตัวเองมาสร้างรถจักรยานยนต์แฮนด์เมดแบบที่เขาใฝ่ฝันตั้งแต่สมัยเรียน ในปี 1992 ในนามของ West Coast Chopper เพื่อสร้างรถชอปเปอร์ในแบบฉบับของเขาเอง ซึ่งผลงานรถจักรยานยนต์ที่ออกมาจาก West Coast Chopper มีมากกว่า 200 คัน ซึ่งในจำนวนเหล่านั้นเป็นศิลปินชื่อดัง นักร้อง นักแสดง รวมถึงนักกีฬาอาชีพที่มีแฟนคลับมากมาย ด้วยเหตุนี้ชื่อของ West Coast Chopper ได้โด่งดังและเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางในเวลาอันรวดเร็ว Jesse James คลั่งไคล้ในความแรงเป็นชีวิตจิตใจ แม้บางรายการจะไม่ได้ลงทำการแข่งขันเอง เขาก็พ่วงเอา WCC เข้าไปเป็นผู้ให้การสนับสนุนอาทิรายการ Top Fuel Drag and Super Late Model NASCAR รวมถึงสร้างรถเพื่อการแข่งขันในรายการ Off-Road Trophy Truck และ Figure Eight West Coast Choppers WCC ก่อร่างสร้างตัวจากธุรกิจสกรีนเสื้อยืดและทำสติกเกอร์ขายภายใต้สัญลักษณ์กางเขนเหล็กนาซีซึ่งสร้างการยอมรับและคุ้นตาในแวดวงรถจักรยานยนต์ แต่ด้วยความที่ Jesse James เป็นคนที่หลงใหลรถจักรยานยนต์ chopper มาตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมสุดท้ายเขาตัดสินใจเปิด West Coast Choppers ซึ่งผลิตรถจักรยานยนต์ตกแต่งพิเศษ ในเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครทว่าเพราะเขาต้องทำการลงมือเองทุกขั้นตอนและมีลูกมือในอู่ไม่มากนักเลยสามารถผลิตรถจักรยานยนต์ได้ปีละ 12-15 คันเท่านั้นทว่ารายได้หลักที่เข้ามาประมาณปีละ 150,000 เหรียญ ราว 6 ล้านบาท กว่า 60% กลับเป็นรายได้จากการผลิตชิ้นส่วนตกแต่งรถจักรยานยนต์และเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายในแบรนด์การค้าของ WCC อย่างไรก็ตามชื่อเสียงของ WCC นั้นโด่งดังและรู้จักอย่างกว้างขวางเพราะได้ออเดอร์จากศิลปินคนดังอาทิแชคกี้โอนิลนักบาสเกตบอลชื่อดัง คิดร็อกศิลปินนักร้องคีนูรีฟนักแสดง ไทลอร์ นักอเมริกันฟุตบอลทีมเดนเวอร์บรองโก บิลโกลเบิร์กนักมวยปล้ำ ไทสันแบ็กฟอร์ดนักแสดง จามาแอนเดอร์สันตัววิ่งมือดีของ NFL อีกทั้งเจมี่เจมส์ยังได้ร่วมงานกับทีมงานสารคดีผลิตรายการ Motorcycle Mania ทางช่อง Discovery ตั้งแต่ปี 2002 ถึง 2006 โดยในปี 2006 ได้รับเป็นผู้พากย์เสียงสำคัญสำหรับสารคดีชุด History of Chopper ซึ่งเรื่องราวของชาวชอปเปอร์นั้นตั้งแต่ยุคปี 1960 ในปี 2004 West Coast Chopper ออกผลิตภัณฑ์ร่วมกับแบรนด์ No Fear ทว่ากลับถูกแบนจากสหพันธ์โรงเรียนเทศบาลในแคลิฟอร์เนียเพราะเครื่องหมายการค้ากางเขนนาซีในหลายสินค้าส่อฝักใฝ่ในแนวทางของนาซีทั้งๆที่เจสซี่และผู้บริหาร No Fear ออกมาปฏิเสธแต่ก็ไม่เป็นผล เพราะในช็อปของเจสซี่นอกจากเสื้อยืดสกรีนลายแล้วยังมีหมวกกันน็อกรูปทรงแบบเดียวกับหมวกทหารที่เคยใช้ในสงครามโลกครั้งที่2มันเลวร้ายถึงขั้นมีการเดินขบวนต่อต้านจากนักเรียนนักศึกษาด้วย หนำซ้ำในปี 2005 West Coast Chopper ยังต้องจ่ายหนี้ด้วยเงินจำนวน 35,000 เหรียญหรือประมาณ 1,400,000 บาทหลังแพ้คดีกับบริษัทผลิตซอฟต์แวร์เพราะใช้โปรแกรมที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายในการออกแบบรถจักรยานยนต์และใช้ในบริษัท ปี 2007 Jesse James ยังต้องจ่ายค่าปรับย้อนหลังให้กับกรมควบคุมมลพิษของแคลิฟอร์เนียสำหรับปี 1998 ถึง 2005 จำนวน 271,250 US ดอลลาร์ หรือประมาณ 10,850,000 บาท จากข้อหาโรงงานของ West Coast Chopper นั้นก่อมลพิษผิดข้อห้าม ซึ่งข่าวนี้สร้างความเสียหายให้กับเจสซี่และแซนดราบูลล็อก นักแสดงชื่อดัง แฟนสาวที่เพิ่งจะเข้าประตูวิวาห์กัน ปี 2008 West Coast Chopper ได้ร่วมงานกับสภาว่าการเมืองลองบีชให้สร้างศิลปะจากเหล็กประจำเมืองบนถนนสายหลักสองเส้นของเมือง โดย West Coast Chopper สร้างผลงานเหล็กในนามชื่อว่า Long Beach 2030 Plan Van นี่คือแลนด์มาร์คใหม่ของเมือง และในที่สุด สภาก็อนุมัติเปลี่ยนชื่อถนนเส้นหนึ่งเป็น West Coast Chopper Place ซึ่งเป็นเกียรติให้กับโรงงานในปี 2009 เหมือนจะไปได้สวย ทว่า West Coast Chopper กลับหยุดลายผลิตชิ้นส่วนรถจักรยานยนต์ลง เหลือเฉพาะลายผลิตรถจักรยานยนต์ทั้งคัน และเสื้อผ้าเท่านั้น เพราะเจสซี่เริ่มสนใจกิจกรรมแนวห่ามๆมากขึ้น จนแทบไม่มีเวลาดูแลบริษัทเอาซะเลย ตุลาคมปี 2010 ต้องปิดช็อปที่ลองบีชด้วยเหตุผลอะไรยังไม่แน่ชัด และเจมส์ย้ายมาอยู่บ้านหลังใหม่ในเท็กซัส เรื่องราวของ West Coast Chopper อาจเงียบไป ทว่าในปี 2013 เราแว่วๆมาว่า Jesse James กำลังจะเปิดบริษัทใหม่อีกครั้ง ทว่าก็ยังไม่ชัดเจน